อันนี้ขั้นตรรอน่นให้ขนมฉันคนนี่ล้มไปแถวมัดขอใส่ไหมเงี้นเอาออกคือเรายังังน่ะามโอ้อกกอออท่านเก่าเกี่ยวเกาเลยเนาะสบายวา เนี่ยเบิ่งสวนพักพนนีนะป็เจ้าบางงามๆหนึ่งมีรถพอดีได้ไหนพอดีเห็นยังฮะเฮ้ยอันนั้ไม่เดินบ้านเออนี่พอดีอยู่ใบเสาพอดีไม่เดินได้ไหนแม่ค้าแม่ค้าขนมหวานนี่ ไม่ค่าไม่ค่าขนมนาเลเมื่อใดก็เฮ็ดแต่นน้ำยูนเต่าไฟบ่มีนาขาวจักเพอละนานเพอหน่อยนึงมขนมไม่รสดเอือเป็นลงขาวตั้งแต่อีกกําลังขนมไม่ยูนัยมาจับจุดแล้วอย่างเดียวนี่เมตุเป็นกําลังมาตวัดอันนี้ฮะที่เราทีปมาได้ยังเมื่อกี้มัตตะวัดนะได้ลาบเออได้ลาบวะฉันร่างเจ้าคนมาตตะวัดแหละคนเมื่อยคนนั่งเช่าเมื่อยเนี่ย มันมาซ่าเว้ยแมนแต่ว nah, ่าบมได้เป็นตอมเขาไดนหุวนนึงเข้าได้เลยตองปวยน้ำเลยหอยใบหุวนนึงเข้าขั้นตอนคนขันน้ำมระเกี้ยงขันน้ำมระเกี้ยงสดเด้อนี่เด้อไผ่กินสดไผ่กินละสั่งได้สดแท้ส่าบพูดแมนพูดแมนาิเศษมือเดียวนี่มือหนาบูดมีอีกแล้วมีแต่มือเดียวนี่พิเศษมือเดียวนี่พิเศษแท้ๆทได้หนิ ดีต่อสุขภาพเด้เอดิเด้อบเได้อนานปุนสาลอีหย่างเลยมือหน้าเราบน้กเจี้ยงชดๆดอันนี้นะมือหน้าเ<ม>ราบ่ได้เห็นให้บิ่งไห้ยินเนียวอดมันจะแบบธรรมชา,า,มาติธรรมชาติเลยนี่นี่นเ,เอาตัวนี้เอออันนี้มันเปลือกล้ามันนุนมบางดีซื้อซอยเขาเขาให้ครับื้อซอยเขาเขาอะไรซื้อซอยเขากินเพื่อสุขภาพปวดสารผิดอีกบ่มีสารเกียวปนอีกนี่

เป็นบอนนี่พันแหนมเนื้อนี่นะเมื่อนี้กินกินอันนั้นอาหารเจเมื่อนี้น่ะกินเจเอานี่ตัดในน้องนี่มีเจ้ผู้นำมีดเทาเนี้ดูกระบอกกันนะจ๊าเนอเออไดยังอร่อยบ่นี่เออคนเนาะคนเนาะ าดูบุญข้าบุญซูเออแม่สวยบวงเพิ่นก็ไปใหเ้เสาวกูแม่เพิ่นเอาหั่นมาเป็นตาแซ่บบ่พันแหนมพายาะกินพายาะกินล้เข้ามาโรดบ้านไม่เผ็ดเดอ้อนี่เคยกินบ่พันแหนมนี่ <c ười> เคยกินบ่เด้อแม่แต่แซ่บเด้อโอ้ยังอยู่ยังอยู่สี่สุดพุ่น ล้างเข้ามากินไลยกิ๊กมาไว้โฮ้ยปิตาเสบเจ้าน่ะมาเด้อมากินน้วกันเจ็บเจ็บมาเด้อเด้อนนเอาข้าม่ใหญ่ลดคุณน่ะโฮ้ยปิตาเสบเฮ้ย mm hmm. คุณสองเท่าพลนเฮ็ดบมไดวาเลย ใส่ลสแบบกันเองเลยอะไรผู้ใหญ่อาจจะไม่กินตอนหลายอมาเด้อพี่น้องเด้ออยากก็มากินยำเนื้อมันเพ็ดเด้ออันนี้เพ็ดทั้งสองนะเพ็ดน้อยเพ็ดใหญ่ตั้งยังไงเผ็ดอาเผ็ดเบเป็ดกำลังสองเผ็ดกำลังสองเด้อหนิเด้อ มะเพ็ดก็ปาดย้อใส่เบิดหรอนี่นเด้อคำนี้คำสุดท้ายจริงๆชิว่าเป็นขนมอีกเห็นอยังนี่ไหมเพ็ดดั่ม่ิลเลวย<ะ>ดังไปทอดข<อ>นมดั่มชิลเล่ยเอาเด้อหได้ใส้นทานเด้ออันนี้แต่ดึกดั่บานแทๆ้ๆดั่มชิลเล่ย โอ้วิธีดังไฟพ่นใช้ขี้เลื่อยได้บบได้ใช้ฟืนได้ไาบใช้ถ่านเลยประหยัดเพราะว่าสาภาพบ้านเมืองนี้มันยุ่งยากหลายหาเงินยากเงินอยากฟื้อหลายโอ้เงินอยากฟื้อหลายะบุญไส่เอาคุ้มปัญญาัชาวบ้านอือประหยัดไปโอ้ใส่หลายบริเนาะจนเต็มเนาะใส่หลายคุณต้องได้ต่ำมิเนาะต้องได้ต่ำ ตับแย่มันแน่นเด้กเพราตับมันบ่แน่นแล้วมันจะพังไวโอ้ต่ำตำอืมต้องไปใส่น้ำอีกไม่ใส่น้ำอีกได้เนี่วะแน่นเออคุณอะเอาน้ำใส่อีกแล้วไมันชิลูกว่าไฟค่ะลูกจะทาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยเบิ่งเป็นตังไฟจะได้ท่านทำเพราะใส่น้ามันจะบอลแน่นมันมันจะคุ้งไวพังไว นีีมสด้างหมอน้ำมันสิ้ทอดขนมละบ้านนี้ขนมโอรุขนมไข่ขหงไข่เตาไปกินบ่ขนมไข่หงไต้บักงาอันนี้ขั้นตอนคนให้ขนมไปอยากมาเด้อนี่นะก็จะมีงาได้ใส่งาพร้อมได้ล่ะนียิบๆิบติบจิบ, <ดา S 1> บแบบม่บ่เอา<ม>ยัางใหดใจมันละ่ะแป่บักทั่วเหลืองเลอ ผมเอามาทดเรื่องให้ใจมันแล้วก็ล้อมใส่งานเนาะหลังจากเพิ่นล้อมแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้ยังต้องได้ไปทอดอีกได้หน่อยอ่าจะได้เพิ่นไปทอดไปจืดอีแล้วนี่ทีหลังจะนำมันฮอนเลยน้ำมันมันฮอนแล้วเพิ่นก็เก็บขนมทิมเสร็จได้บ้านนี่คนวิ่งไปเออวิ่งอ้อมมาสิหม่ เออฉันแหละเออดีแมกกบินอีกตัวเหรอแซบบอเหรออันอันบนเที้ยนี่คือใส่กองน้ำป่ะเออแบบใครเอ็ไปเจาะใส่แซ่บบอเป็นแต่แซ่บบอเลยอันนี้ตีลงแดงจะม่คนฉันคนนี่ล้มไปแถวนั่งบะไรป่ะนั่งค่ะเมย